สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้สิพามาชมสวน ที่บริเวณบ้านครับ พื้นที่หน่อย พื้นที่แค่หนึ่งไร่ ครับเริ่มต้นก็สิเป็นบริเวณนี้ครับ มีต้นกล้วยกล้วยน้ำว้าครับ ต้นลำไยครับ ซึ่งได้ ผลผลิตทุกปีครับ รอบๆนี่ก็สิเป็น ผักขาครับ หรือว่าชะอม มีผักขา มีกล้วย กล้วยน้ำว้านี่ปลูกง่ายสุดครับ นี่ก็สิเป็นผักสวนครัวครับ มีใบต้นกะเพราแดงกะเพราขาว ขะแยงครับนี่ เป็นผักแพรว ผักอีตูครับ นี่เครือยะนางก็ปลูกได้ครับ สามารถปลูกได้ ปลูกข่าปลูกตะไคร้ได้ครับนี่ ส่วนนี้ มีต้นลิ้นไม้ลิ้นฟ้าครับ หรือว่าเพกา นี่ก็สิเป็น กล้วยหอมเขียวพันธุ์เตี้ยคือกันครับ เดี๋ยวผมสิบอกข้อดีของปลูกไม้พันธุ์เตี้ย ไม้พันธุ์เตี้ยนี่ คือเพิ่นบ่ต้องการเพิ่นบ่แย่งแสงกันครับ สามารถอยู่ในพื้นที่น้อยๆก็อยู่นำกันได้ครับ อ่า ครับพริกผมก็ได้กินตลอดครับ ตัวนี้เป็นมะพร้าว น้ำหอมครับ มะยงชิดครับ ได้ออกผลผลิตทุกปีครับปลูกสิ่งที่กิน แล้วก็กินในสิ่งที่ปลูกครับ ส่วน ถัดไปเป็นต้นมะกรูดครับ มะกรูด ครับต้นมะกรูดก็ได้เก็บกินตลอด กล้วยไข่ครับ กล้วยไข่นี่ออกลูก แบบเต่งตึงดีเลยครับ สามารถปลูกในพื้นที่บ้านเราได้ครับ ปลูกแหนแดง แต่ว่าผมกำลังทดลองปลูกทุเรียนครับผมมาปลูกไว้ในบ้าน ต้นหนึ่ง ส่วนนี้ เป็นบักฮุงเตี้ยครับ เป็น บักฮุงพันธุ์ดำเนิน ครับมาปลูกลองปลูกแถวบ้านเราเบิ่งก็ได้ผลผลิตอยู่เดะครับ เบิ่งต้นกะเพราผมครับ สุดยอดบ่บัดนี้ กะเพราจนท่วมหัว บ่ต้องซื้อครับบ้านหลังนี้บ่ต้องซื้อกะเพรากินเด้อครับ เบิ่งพริก พริกเบิ่ง ได้กินตลอด ปลูกติดกับบ้านนี่ก็ได้กินครับ ดกบ่ครับ เดี๋ยวผมสิมาบอกเคล็ดลับของต้นบักหุ่งต้นนี้ว่าเป็นหยังคือดก ปกติแล้วมันสิเป็นบักหุ่งผู้ครับสิมีแต่ดอก เดี๋ยวเที่ยวหน้าผมสิบอกเคล็ดลับในการแกล้งบักหุ่งเฮ็ดจั่งใดให้มันดก เดี๋ยวให้ชมเบิ่งก่อนนี่เป็นกล้วยหอมครับ กล้วยหอมคาเวนดิช สั่งซื้อพันธุ์เพิ่นเข้ามาแล้วครับ จากหน่อหนึ่งก็มาขยายเรื่อยๆครับผมไปปลูกอยู่แปลงอยู่สวนนี่ครับให้เบิ่งต้นนี่ครับนี่คือส่วนหนึ่งของของบ้านครับ แต่ว่าผมบ่ได้ถ่ายให้เบิดเพราะว่าเบิดนี่หลายเลยครับหนึ่งไร่ในพื้นที่บริเวณบ้านกับบ้านอยู่นำกันครับ พื้นที่แค่หนึ่งไร่แต่ว่าปลูกได้หลายอย่างครับฝากไว้ส่ำนี้ครับ ขอบคุณครับ